ถ่ายคลิปไว้ว่าต่อไปจะเผยเผยที่นะ
สมจิตเปิดตัวผัวใหม่เหรอ
อ่า
โอ้โห ได้ได้เสียกันนานยัง เดี๋ยวก่อนจอดก่อนคุยก่อนสัมภาษณ์ก่อน
พี่นัทไง
คนนี้ป่าที่บอกได้กันเมื่อคืน
ได้เอาเงินมาให้ไหมจีดาจะได้ข้าว
ไม่ใช่คนนี้หรือเปล่าที่ได้เสียกันเมื่อคืน
อะไรมาเกี่ยวอะ
ยังไม่ได้เลยเนาะ
ไม่ใช่
แต่พี่เมย์ด้วยนี่คนนี้
ฮะ
แต่พี่เมย์นะอิม
แฟนคุณหรือแฟนใคร
ไม่เดี๋ยวเอาเงินจะไปไม่
แอบแซบปะแอบแซบปะ
อ่ะเอาแอบเอาเอาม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 ี
แอบแซ่บ
แอบแซบไหม
งานให้ทำ อ่ะแบกนี่ลง
แบกยัง
อ่ะแบกผักลง
บ่ต้องเออ
เฮียนัทก็เอาผักให้มา
นี่ของเฮียนัท
มา
อ่ะเฮียนัทก็เอาผักมาให้แบกลง
เดี๋ยวคิดเดี๋ยวคิดค่าจ้างลงด้วยไง
อ่ะเร็ว
อ่ะแบกแบกแบกลงวันนี้เลย
เอาช่วยกันดิ
เมยมึงคนเดียวเลยก็ผัวมึงเอามาให้อ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ มึงไม่ไม่
เอา
อ่ะ
ได้ผัวจริงนี่
ไว้ไหนครับ
ไปไม่ให้
ไว้ด้วยอันนี้
ไปดิ
สมจิตเอาให้สมจิตเอาให้ผัวให้เมียเขาวางนี่วางนี่ค่อยๆวาง
วาง
ก็ปล่อยวาง
หอมแก้มก่อน
อ่ะ
หอมอืม
ยังไม่แก้หอมลงบน
ไหนดีๆแล้วตก
เอาไม่ให้ทำอ่ะ
ทำก่อนทำดีๆไงแบก
แบกดีๆเลยเออแบกดี
ทำก่อนจะได้กินข้าวเอา
ดีๆไง
เออ
แบกดีๆ
อ่า
อีกถุงนึงอีกถุงนึง
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไป
มันไม่หนัก
ที่ที่ละอย่างที่ยังไม่ชุบตัวมาทีละอย่างจะเปิด
ไม่ไม่ไม่มัน
เอาสองถุงเลย
จะเปิด
เร็วๆ
ฟังกันกูหนักไอ้เหี้ยกูทำไม่ได้
สอง เดี๋ยว
เอาค่อยๆวางค่อยๆวางน้ำช้ำนะ
ทำอะไรไม่เอาปล่อยเลย
เอานั่นแหละวางนั่นแหละวางนั่นแหละ
ให้พี่บีเอาล้อมาดิ
เอาวางนั่นแหละ
วางแล้วก็เดินมาใหม่
เอาวาง
วางแล้วมาอีกเอาค่อยๆค่อยๆ
มึงไม่มึงก็อย่าเดินมาขวางทางสิไม่งั้นอย่าให้กูนะนะเชื่อกู
อ่าอ่าอ่าแบกแบกเออเดี๋ยวก็ให้ตังค์เองคน
กูกูไปนะ
เดี๋ยวให้ตังค์ให้ตังค์คนเดียว
เดียวว่ะ
รถมันขี่ไม่ได้อยู่
เออเออแบกไป
ไหนทำดีๆทำดีๆทำดีๆหันหน้าดีๆทำหน้าดีๆ
โอ๊ยกูแบกถือแป๊บเดียวมันจะไม่หมดง่ายมันนี่โอ๊ยมันก็อยู่ในซื้อในภาพกัน
โอ้ยดิ เดี๋ยวเดี๋ยวมันมันฟ้าวฟ้าวสองสองสอง
เอาเอาแบกมาแบกมา
ระหว่างไหมมึง
สอง
เออ
จะไปแล้ว
สองอย่าถือ
ปาไปปาช่วยกัน
เฮ้ยมึงแบกสมจิต
อย่าเอาไม่เดี๋ยวเอาเอาไว้เงินน่ะเอาเงินไหมเนี่ย
มันยังไม่หมดไอ้เหี้ยเสร็จก่อนดิ
เอาเอา
เอาใจยิงว่าใจ
เอาค่อยๆค่อยๆค่อยๆวาง
เร็ว
เออ
ไม่ต้องกูทำคนเดียว
เออเออเออเขา
เอามึงไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่ต้อง
เขารับไปแล้วเขารับ
เออ
ไม่ต้องเขาได้คนเดียวเขา
งานไปแล้ว
เพื่อเขาก็ไปขี่รถ
เออ
เอามันอย่างนี้ดิ
กินข้าว ไม่ต้องถ่ายกูจับเองนี่
เออเอา
เขาจะวางไหลให้
มันเปียก
หันหน้าดีๆหันหน้าไปรุ่น
โอ้มึงกูสวย
วันนี้อารมณ์ดีฮะ วันนี้อารมณ์ดี
อ่า
เอานี้วันนี้อารมณ์ดี
ปกติด่าแล้ว
ไม่มึงอย่าเปิดแต่นะมึงจะไปกินข้าวสีดาใช่ไหม
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
เร็วเร็วเจ๊เหียนเร็วกว่านั้น
ค่อยๆค่อยๆวาง
โอ้ยมีตังค์แล้วยังมาพูดอีก
เอาค่อยๆวาง
จำไว้นะนัดอย่าให้ไปกินผักด้วยมึงรถแห่
ไม่ทำยังมาพูดอีก
ไอ้พวกนี้ออกบ้านใช่แล้วไม่ออกสองรอบ
เอารับเร็วๆ เอาดีๆเอาหันหน้าไปดีๆ
อ๋อมันบอกว่าไม่ทันมาพูดเองจ้าผมจิต
โอ้ยโอ้ยโทษ
โอ้ย มันต่อแล้วมันจะว่าไปกินเขาได้
อารมณ์ดีเว้ย
เร็วๆเจ๊เหียนเร็วๆฝนจะตกแล้ว
เฮ้ยทำไมอารมณ์ดีวะ ไปหลังบล็อกมาเปล่าวะ
จำไม่ได้แล้วบอกอยู่ดีมันตัวนี้
อ่าอารมณ์ดีเว้ยอารมณ์ดีเว้ยวันนี้
หมด สมจิตสมจิต มัน เอาถุงเดียวพอ เอามา เร็วๆ
ไม่ให้มันแบกกันหมดหมดเลยเดี๋ยว
บอกเราแล้ว อย่าลืมนะ
โอ้โห เงินดีเนี่ยถุงละบาทเนี่ย
จุดเท่าไหร่
ไปแล้วเจโย
ถุงละบาท
ผมก็บาทนะคุณเจษได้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 กี่บาท
ฮะ
มันไม่ปล่อยมันจะเอาได้ไง
แล้วอะ โอ้เล่นตัวอีก
สมจิตทำดีๆหันหน้าดีๆ
งั้นลุงป่าหรือลุงเจ้าสีเลี้ยว
โอ้ยจังหน่อยก่อนนะ
โอ้เอาโอ้ยคุณรักมันแก้ว
มันแก้ว
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
แก้วสองหัวห้อง
อารมณ์ดี
อารมณ์ดีใช่เนาะ
สอง
อารมณ์ดีเว้ย
อารมณ์ดี
เฮ้ยอารมณ์ดีเว้ย
เร็วๆเจ๊เฮียเร็วๆ
อารมณ์ดีเว้ย
หมดนี่นะคนขึ้นมา
เร็วฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
เร็ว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 
เฝ้าแม่เฝ้าแม่
เอาเบอร์ด้วยนะ
เอาทำดีๆอันหน้าดีๆ
ก็ว่ามันไม่ปล่อยมันไม่ให้กูทำใช่ไหมห่วย
เร็วเร็วเออ
คุณนายอยู่ข้างบน
เร็ว
เออ
เหลืออีก
เก่งเว้ยเก่งเว้ย
แล้วนี่ต้องเอาเปิดก่อนนะ
สองถุง สามถุง
ถุงละบาทมึงโก้แน่นอนวะ ถุงจักถุงจักบาทเนี่ยถุงละบาทบ่
บอกว่าสิบสองห่ออืม
ฮะ
เร็ว
ทำดีๆหันหน้าดีๆหันดีๆหันหน้าดีๆหันหน้าดี
เออขยันเว้ยเองอะ
ประมาณนี้
มองกล้องยิ้มด้วยยิ้มให้กล้อง
แปด
เดี๋ยวยิ้มยิ้มไปก่อนกันยิ้มกัน
ด้วย
มึงวางสิมึงรอที่ไหนนะ
ๆเอาฝนตกแล้ว
เดี๋ยวทำไมมันเล่นกันนะอย่าไปนอนให้มันนะพี่
เอาแบบหมวกให้หน่อยหมวกหมวกหมวก
นะอย่าให้มันเดี๋ยวกันนะมันได้ดีนะ
เอาแล้วสมจิตเร็วฝนตก มาเว้ยฝนมาเว้ยเดี๋ยวนะ
อันนี้ไม่ได้อันนี้มันต้องทองมันต้องเอาเอารถไปลง
ไม่เป็นไร
เร็ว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 
มึงออกมาได้แล้วนะทำไงอะ
เอาเร็ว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 
ทำดีๆอะวางดีหันหน้า เดี๋ยวทำมือชูนิ้วก่อนชูตรงนี้
ฟังนี้ดิ
อ่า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 
ทำไมยังไม่เปิดประตูเลย
เร็วกว่านั้นจะเห็นเร็วกว่านั้น
เร็ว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 ฮัลโหลพี่ ว่า
อันนี้อะไรเนี่ย
อ่าอ่าอ่าพี่
เดี๋ยวถือดีๆทำ
เอาใส่เสื้อเนี่ย
ปล่อยดีๆ
ทำมือดีๆทำมือดีๆไว้เด้อเอาไว้เด้อ
เจ๊เอาเจ๊เห็นเอาไปได้เยอะกว่านั้น
มึงดูน้อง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 นู่นนี่
มาลูก
อีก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 
อย่ามา
แล้วบางทีจะบอก
อีก
อย่า
มันมา
อีกอีกรอก่อนรอก่อน
เฝ้าไป
มึงไม่ได้ลง
รอ
อย่าเฝ้าไปทีหลัง
ไม่ได้ อันที่อะไม่ได้ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เดี๋ยว
ถ่ายรูปไม่ถือแล้วกูถือเอง
เดี๋ยวที่
บอกมึง
มาถือไว้ถือไว้ดีๆ
เอาทีละลูก
ไม่ได้มันช้า
บอ
ถ่ายแล้ว
ไป
บอ
เอาวางให้หมดก่อนดิเอาเดี๋ยวสายไปเออมึงจะออกไปก่อนทำไมอะ
โอ้คือเถียง
อามไปเร็วฝนตกแล้วช่วยกัน ไปไหนมานี่ช่วยกัน
ไม่ไปส่งแล้วอ๋อเอออันนั้นลงไป อะ เดี๋ยว ถือไว้ ถือไว้
อยู่ข้างในนี่แหละ
เออถือไว้ช่วยกัน
ถ่ายรูปไปเฉยนะ
เออถ่ายรูปเอา
มามาเลย
จับไปด้วย
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
เอาไปด้วย เดี๋ยวรอแป๊บ
มันไม่ได้ มันไม่เสร็จหรอกลุงนัทลุงปายจะเอาไปด้วยนะ ตายแล้วก็แล้วนะเออ
กูบ่แม่นเซียวมึงเด้อ
แม่นบ่มันเชื่อแต่ว่าจับปวดก็ได้แต่บ่เปิดประตูมันทะลุถึงนอก
อืม
เอาให้เจอาร์มนะให้เจอาร์มเจอาร์มเจอาร์ม
เจ๊อาเหมีย
ไปได้เว้ย นี่งั้นเราจะใส่ก็ได้แต่ว่าใส่เอา
พี่วี พี่วี
มันไม่ค่อยกวนไหนคุณพูดกับเลยเอาเกลือ
ช่วยกันขนก่อนฝนตก
มันเจ้าก็เป็นเป็นแฟนเนี่ย
เอานู่นเหรอ
มันยากมัน
จะออกของสองไหม
เอ้ยไปเดี๋ยวไปเอาฟักทองขึ้นมาดิ ไปเอาฟักทองมาดิ
เอาสองมัน
นี่ลืมบอกเขาให้เอาไปลงที่ครัวไปเอาขึ้นใหม่มานี่
ไปเอาฟักทอง ไปเอาขึ้นมาใหม่ไป
มานี่มา
เอานี่ไม่ขึ้นเลย
เออ
ไม่ต้องเอานั่นขึ้นมา เร็ว
เอาเอาเฉพาะฟักทองเนี่ย
เร็วฝนตก
เอาแต่ฟักทองเอาไป
อันนี้ล่ะ
เออ
เข้าใจไหม
ฟักทองขึ้นรถเอาลงมาทำไมอะ
คือ คือตัวผมว่าเอาเอาเอาขึ้นรถเลยขึ้นรถเลย
เอาขึ้นรถ
อันนี้อันนี้ว่านี่เหรอ
เออคือตัวผมว่าว่าแล้วนะ
มึงเอาลงไปทำไมวะ
เอาไปขึ้นรถ
ถ่ายรูปไม่
เอาไปขึ้นรถ
ถามว่าเอาลงไปทำไม
ไม่ได้
เอาเอาแบบ
ถือมึงเอาลงไปทำไมอ่ะลงก็ไปได้
นี่เจ๊เฮียนเอาขึ้นรถหมดเลย
มึงจะขับไปได้ไงอามาอามคนเลยเลย
อะทำไมวะ
แกแบกมาคนเดียว แกต้องเอาขึ้นคนเดียวดิ
ว้าวแม่ว้าวแม่
เอาบอกเอาถ่ายรูปมึงอย่าลงไปมึงเดี๋ยวใจเอาฟองมึงอย่าลงไป
เอาฟักทองมา
พี่บีมานี่อ่ะเอาขึ้นรถให้หมดเลยถุเป็นถุงถุงเนี้ย
ไม่ใช่เอาแต่ฟักทอง
ไม่ถุงถุงนี้ก็เอาขึ้น
เอาลงไปก่อนเนี่ยมึงเอา
พี่บีเอาขึ้นหมดเลย
ครับผม เอาลงไปทำไม เอาลงไปเพื่อ
ไอ้รับจำแล้วไม่อยากตาย
เอาแบบนี้ดีกว่าพี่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 เชื่อผมดิ
เร็วๆเจ๊เฮียนฝนตกเร็ว
เร็วๆฝนตกเฮีย
นะแต่ว่าถ้าคนอื่นนะเขาอาจจะอาจจะต้องรู้
นี่ที่มึงเอาไปแค่
ว่าพี่จะถามอะไร ผมไม่ต้องพี่เพราะพี่ถามผมได้ทุกอย่าง
แล้วก็มีลงไปรับข้างล่าง
ๆอาม
เอาง่ายๆผมไม่พี่ถามผมทุกอย่าง
อามอาม
โยไปยืนหา
เข้าใจไหมพี่
เฝ้าแม่เฝ้าแม่
มึงบอกจะฟักทองมึง
นะ
เออรู้เลย
คือถามผมได้ทุกอย่างพี่พี่ไม่ต้องโอ๊ยพี่คำถามนี้ถามหมอปลาได้ไหมพี่หมอปลาถามได้ทุกอย่างพี่
มึงเป็นบ้าเอาลงไปแล้วเขาตายอย่างนี้ เป็นบ้าวะ
เอ้ยมันเหลียวขวาเลย
อีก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 สองถุงหมดแล้ว
แล้วผมก็จะตอบทุกอย่างผมก็จะตอบให้ทุกอย่าง
มึงเนี่ย
ไม่มีคำถามไหนที่ผมไม่ตอบพี่
เมื่อกี้จะเอาลงมาทำไมเนี่ย
มึงบ้าเอาลงไปน่ะ
มึงเนี่ยบอกเอาขึ้นมาขึ้นมาแล้วไปแล้วพอฟักทองลงมาใหม่แล้วมัน
อ่าได้ได้แต่ให้มันรู้กัน
ถือเอา
อ่ะขึ้นรถยังเห็นขึ้นรถ
เป็นไป
ไปลงลงครัว
ข้างล่างนี่
เอาไปลง
ไปลงลงครัว
อยู่ข้างล่างพี่บอกยกให้อยู่
ไม่มี
ไป
ไม่ได้มึงขึ้นไปเอง
ขึ้นไม่ต้องเทิง
เดี๋ยวผมเดินไปลงครัวได้ป่ะครับ
แม่เอ้ยเอาวอเงินนั่น
ขึ้นรถ
เอาหน้าก่อน
เออไว้ขึ้นก่อนขึ้นก่อน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มึงใจมาก่อน
บอกกูปล่อยขึ้นก่อนไง
บอกพี่ขึ้นไป
บอสเจ้าเนี่ยละ
มึงจะลงไปมึงจะกูไปไหน
ไป เอ๊ะเอากูไปไหนซะด้วย
ไปลงครัวไง
พี่
บอกว่าขึ้นไป จับดี
เออ เออ นั่งอย่างนี้แหละ
มึงไม่ต้องลงมา
นั่งอยู่นั่นแหละ
ๆจับดีๆเย็นจับดีๆ
โอ้ย
นั่งเฉย
บอกเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวต้องเอาไปเอาลงคนเดียวด้วยนะ
รู้คนนี้กลัวเขาจะช่วยเอง
โอเคไป มีแกคนเดียวนั่นแหละ
ไม่ได้ เออไม่ได้เรียลงนี่เปิดประตูดิไปลงไปถามแล้วเอาไปเผาถ่านดีกว่า
เกาะไอ้ดีนะ